สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ สวัสดีครับ นี่มาถึงโรงเรียนน้องกัปตันแล้วนะคะ ก็พี่เขาก็จะมาดูน้องเนาะว่าแข่งอะไรจะชนะหรือไม่เนาะ
วันจันทร์แข่งกีฬาสีอ่ะ
ฮะ
วันจันทร์แข่งกีฬาสี
ที่นี่ใช่ไหมอ๋อก็คือวันนี้คือซ้อมใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตั้งซ้อมเหรอ
จ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆกัปตันนะคะนี่ชั้นเดียวกันนะคะและส่วนกัปตันก็อ่าน <laughs> ค่าเวลาตอนนี้
เล่นเปลือกไปเล่นกันดีกว่า นอนเลย
สวัสดีครับ
ก็ใส่เสื้อเล่น
เพื่อนสวัสดีครับไหนโอ้ยระวังโดนใส่หัวนี่เดี๋ยวเพื่อนเขาเก็บแน่ <laughs> ทางนู้น <laughs> ทางนู้นพี่รุ่นใหญ่นะคะ ก็ซ้อมมือกันอยู่นะคะทางนู้นก็วันนี้ยังไม่ได้แข่งนะคะ จะเป็นวันซ้อมนะคะ
ไปเล่นกันปะ
จะมีการแข่งกีฬาหลายประเภท ตอนนี้เด็กๆตื่นเต้นนะคะ ออกมานอกห้องเนาะแล้วก็มาดูกัน ดูพวกพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าใครได้แข่งอะไรยังไงเนาะทางนี้ก็จะเป็นซ้อมฟุตบอลนะคะ ทางนี้ แล้วก็ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นบาสนะคะจ้าส่วนตรงนั้นครูเขาให้เด็กๆตั้งแถวเนาะกิจกรรมแต่ละชั้นนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะว่ายังไงอะไรยังไงส่วนทางนี้ก็ <laughs> ก็เลยเป็นว่าน้องบอกผิดวันนะคะ วันกีฬาเนาะแท้ก็คือวันนี้เป็นวันซ้อมนะคะ ไม่ใช่วันแข่งน้องก็จะสนุกนะคะ ไม่ได้เรียนนะคะก็จะเป็นฟรีสไตล์วันหนึ่งเนาะ
คนที่สามเหมือนเดิม เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ผู้คนที่สามอยู่ตรงนี้
ดู สีฟ้ากับสีแดงนะคะ <laughs> เฮ้
โอ้
<laughs> อันนี้ก็ลูกศิษย์ไปเอาหมวกมาให้ครูนะคะ ครูเขาก็จะดูในการซ้อมของเด็กๆเนาะ
หมวกใหญ่มาก
<laughs>
ลูกนี้ไม่ใช่หรอหนูหิวน้ำน่ะ
หิวน้ำ ไหนน้ำที่หนูบอก ไหนน้ำที่หนูบอกที่ว่าโรงเรียนมีน้ำตรงไหน
นี่ทั้ง ในห้องหนูแล้วก็ ตรงโรงครัวแล้วก็ตรงนู้นด้วย
อ๋อ ก็ไปกินที่ห้อง
ตรงขาวๆนั่นน่ะ
หนูก็ไปกินที่ห้องหนู ส่วนพี่บูก็ จะดีใจมาโรงเรียนเก่าเขานะคะ ได้มาคุยได้มาสวัสดีคุณครู
ขอเงินหน่อยฉันหิวขนมแล้ว
ขนมไม่มีแล้วรถเขากลับแล้วลูกหมดเวลาแล้วนะ ตอนนี้น้องๆเขาก็เป็นเวลาซ้อมนะลูก สรุปคือน้องบอกผิดวัน
มันไม่ถามครูก่อน
น้องคิดว่า <laughs> สรุปน้องบอกเราผิดน้องไม่รู้ คิดว่าวันนี้เป็นวันแข่งที่ไหนได้คือวันซ้อม
ไปกลับบ้าน
<laughs> ยังกลับไม่ได้ เดี๋ยวเราต้อง ยาวไปที่วัดอีกเพราะว่าวัดอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเราต้องรอพ่อก่อนนะ รองานเขาเริ่ม แล้วก็เล่นกับน้องตรงนี้รอก่อน
กฐินสินะ
โอเคค่ะ ก็คลิป ก็คือ น้องกัปตันเข้าใจผิดคิดว่าวันนี้เป็นวันแข่งกีฬาเนาะที่แท้เป็นวันซ้อมนะคะ น้องเข้าใจผิดเนาะ ก็เลยเดี๋ยว ให้น้องเขาซ้อมกันไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมและติดตามเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ตัน กัปตัน
ไหนพี่ขอโยน
โอเค พี่บุ๊